เราจะนั่งดูจิตเฉยๆเงี้ย นั่งดูความความนิ่งๆเฉยๆของเรา แล้วเราจะเห็นต่อไปเราจะเห็นเลยว่าอ้าวในในภายใน ที่ไม่ปนเปื้อนกับความคิดมันมีความความสงบอยู่ที่เรียกว่าความนิ่งๆความเฉยๆอยู่ เห็นไหม
เพราะมันว่างว่างเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
เออนั่นแหละเห็นไหม เห็นไหม
บางครั้งก็เห็นเจ้าค่ะ
อ่านั่นแหละถ้าสมมติว่าเราเห็นตอนไหนเราพยายามดูมันดูมันจนกว่ามันจะเด่นออกมาต่อไปมันจะเห็นอยู่ตลอด ใหม่ๆจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง แต่ถ้าเราจับจุดได้แล้ว อย่าไปโฟกัสที่ที่ที่ความวุ่นวายความคิดนะช่วงนั้นนะตัวนั้นตัวหลอกนะ นักปฏิบัติธรรมถ้าไปหลงไปหลงวิ่งไปตามความคิดไปตามความวุ่นวายจะถูกหลอกหมดแหละ อ่ะแต่ถ้าถ้าถ้าเราเห็นตัวในปั๊บตัวข้างในมันเป็นจิตในจิตเดิมแท้ๆอยู่ข้างในจิตเดิมแท้จิตในแท้ๆจะนิ่งๆเฉยๆโล่งๆว่างๆเราไปเราเห็นตัวนี้ปั๊บเราพยายามดูมันบ่อยๆดูมันบ่อยๆแล้วมันจะเด่นขึ้นมาต่อไป